สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ่า วันนี้ก็มากับอาจารย์หมอแพนอีกแล้วนะครับ วันนี้มีคำถามคำถามหนึ่งครับ วันนี้มีคนส่งเข้ามาเยอะเลยหลังจากที่ออกไปหลายคลิปนะครับ ก็ อ่า ส่วนมากจะมีผู้หญิงและผู้ชายด้วย ตอนนี้ก็จะเริ่มถามว่า ทำไมครับอาจารย์หมอ คนเราเนี่ยนะ เวลาเราทำดีกับใคร อะไรยังไงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เหมือน อ่า เหมือน เหมือนเขาใช้คำว่าของตายอะนะฮะ
อ่ะ
แต่เราก็ทำดีกับเขานะ ใส่ไปสุดๆตลอดเวลานู่นนี่นั่น
อืม
ทำไมคนมัน มันถึงเห็นของ มันไม่เห็นค่า แล้วก็พยายามจะวิ่งออกไปนู่นไปนี่ไปหาที่อื่น
อืม
ทำไมทั้งที่เราทำดีกับเขาอยู่ในจุดไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับ แต่ดันเห็นคนเป็นของตายซะอย่างนั้น
อ่ะ
ในทางสมองมันตอบยังไงนะ
ในทางสมองเนี่ยหมอขอพูดในรูปของโดปามีนแต่สารสื่อประสาท
ครับ สารสื่อประสาท
สารสื่อประสาทที่เกี่ยวกับความพอใจ
อ่า
นะคะคือสารสื่อประสาทตัวนี้ชื่อโดปามีนแต่ว่าเราเรียกว่าความพอใจแล้วกัน
อ่าฮะ ครับ ครับ
คือถ้าสมมติว่าในการทดลองเดี๋ยวขอพูดในรูปแบบของการทดลองนะคะ
มีการทดลองเรื่องนี้อยู่
การทดลองเอาลิงตัวหนึ่งมา
เอาลิงมาอ่าฮะ
เอาลิงตัวหนึ่งมามา มาขังมาขังไว้
ครับ
แล้วก็เอ่อทำเป็นที่กดกดไฟ
กดไฟ อ่าฮะ
ตัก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 เนี่ยอ่ะแล้วพอกดแล้วถ้าสมมติคุณเคาะเคาะไปเรื่อยๆแล้วลิงตัวนั้นมันทำให้ไฟเปิด
ต๊อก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  แล้ว อ่า
ลิงตัวนั้นจะได้รางวัล
อ๋อ ก็พอสมมุติมีหลอดไฟอยู่ อันนี้เคาะ เคาะ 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 ถ้าไฟมันสว่างวาบขึ้นมา
อ่า
ลิงนั้นก็อาจจะได้กล้วยได้ขนม
อ่า
ได้อะไรไป
ใช่ อ่าแต่
อ่าฮะ ไอ้ลิงก็เคาะไปเรื่อยๆ
เคาะไปเรื่อยๆเคาะไปเรื่อยแต่การศึกษานี้เราไม่ได้ศึกษาพฤติกรรม
อ่าฮะ ครับ
แต่เราศึกษา neurotransmitter ก็คือตัวโดปามีนนี่แหละคือสารสื่อประสาทตัวเนี้ย
สารสื่อประสาทในสมองแหละ ก็คือเอาเครื่องอันนี้ไปครอบหัวลิงไว้ด้วย
อืมมามามาดูสแกนดูสแกนว่า
เพื่อ ครับมาสแกนดู
ว่าสสมองตรงส่วนตรงตรงส่วนที่เป็นมีการผลิตของโดปามีนขึ้นมาเนี่ย
อ่า ก็คือไอ้ ไอ้ฮอร์โมนที่มันมีความสุขอะนะ อ่าไอ้สารสุขแล้วกัน
เออ
สารความสุข
สาร
อ่าฮะ
สารสารที่เอ่อทำให้เกิดความความพอใจเนี่ย
ความพอใจ อ่าฮะ
เนี่ยมันมันออกมาตอนช่วงไหน
อ่า
แต่ปรากฏว่าคุณกิ๊กคิดว่ามันจะออกมาตอน
ตอนลิง ตอน
ได้รางวัลไหม
ลิงได้กล้วย
อืม
อืมออกไหมฮะ
ได้รางวัล
น่าจะออกสิ
คิดว่ามันเยอะไหม
ก็ ก็มันได้รางวัลนะ ถ้าฟังตามความเข้าใจปกติคนก็ต้องบอกว่าเยอะ
อืมแต่ปรากฏผลการทดลองไม่ใช่
อือฮึ แต่ผล อ่ะ เป็นยังไงฮะ
ผลการทดลองออกมาว่า
อือฮึ
ก่อนที่ลิงมันจะได้รางวัล
อ่าฮะ
เพราะมันรู้ว่าไฟมันเปิดแล้ว
อ่าฮะ
โดปามีนตรงนั้น
ปี๊ด
พีคสุด
พีคสุดเลย
พีคสุดแต่พอได้รางวัลปั๊บหล่น
อ่าฮะ หล่น อ๋อ อ่าฮะ ดังนั้นมันก็เลยเหมือนกับตอบ อันนี้ตอบได้ว่า ไอ้คนเราจะเกิดเรียกว่าความพีคของตรงเนี้ย ความพึงพอใจหรือ pleasure สูงสุดตอนก่อนจะได้
คาดหวังไง
คาดหวังอืม
คาดหวังไง
ฟังไว้แล้วฮะ ฟังไว้นะฮะ อันนี้ฟังฟังดู
อ่าคาดหวังว่าจะได้
อ่าฮะ
ถูกไหมอ่ะตอนนี้แก้ใหม่
ครับ
ทุกครั้งที่ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
มันก็โดปามีนก็หลั่ง
อือฮึ
หลั่งแต่ว่าก็หลั่งตอนที่ก่อนจะคาดหวังเนี่ย
ครับ ครับ
กับเอ่อกับตอนได้รางวัลก็เราก็จะเห็นอยู่แล้วว่ามันมันมัน
มันดร็อป
drop แต่คราวนี้ถามคุณกิ๊กว่าถ้าหมอให้บ้างไม่ให้บ้างล่ะห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มันดร็อป อะฮะ เอาให้บ้างไม่ให้บ้างห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ให้ลิงเนี่ยให้บ้างไม่ให้บ้าง
คือกดไฟปุ๊บบางทีไฟติด แต่ไม่ให้กล้วยแล้วคราวนี้
อืม
อะฮะ หรือบางทีไฟติดครั้งที่ สอง ให้บ้าง
อืม
สลับไปสลับมา
อ่า
เป็นยังไงครับอันนี้
คุณคุณคุณกิ๊กคิดว่าก่อนที่ลิงตัวนั้นจะได้รางวัลกราฟเนี่ยจะสูง
สูงสุดตอนไหน?
สูงสูงสุดตอนตอนที่มันก่อนจะได้รางวัลถูกไหมแต่ว่าเทียบกับการที่มันได้รางวัลร้อยเปอร์เซ็นต์
อา มันจะ อา
กับการที่มันได้รางวัลแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใครจะสูงกว่ากัน
คนทั่วไปฟัง ๆ ดูก็บอกถ้ามันได้ตลอดเวลามันก็ควรจะพอใจ มันก็ควรจะพีก
เปล่า
เปล่าอีก
โดปามีนจะหลั่งสูงที่สุดตอนที่มันได้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นการทดลองอันนี้ก็เลยเอาไปทำให้เกิดการ
อ้อ
gambling
เหมือนพวกคาสิโนพวกอะไรพวกนี้
คาสิโนในลาสเวกัส
อะฮะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณหยอดปุ๊บแล้ว ไอ้ หยอดปุ๊บได้รางวัล หยอดปุ๊บได้รางวัล หยอดปุ๊บขนมออก หยอดปุ๊บขนมออกคนไม่เล่นหรอก
มันไม่สนุกมันไม่สนุก
ถูกไหมครับ มันเหมือนมันเหมือนกับการไป
ใช่
ไอ้ ซื้อของเฉย ๆ แล้ว หยอดเหรียญแล้วขนมออก หยอดเหรียญแล้วขนมออก คือหยอดปุ๊บมันต้องได้บ้างไม่ได้บ้าง
ใช่
คนมันถึงจะ
อ่าอันที่โดปามีนหลั่งที่
มัน มันอย่างไรที่สุด
สูงสุดเลยนะห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋ออาฟังดีนะครับ คนเราเนี่ยมันต้อง เหมือนกับว่า ถ้า ถ้าเทเนี่ย อัน อันนี้เข้าใจแล้ว ถ้าเราเทใส่เขาตลอดเวลา โดยแบบว่าบางทีเขาไม่ร้องขอด้วย เท เท เททั้งวัน ทั้งห่วง ทั้ง ทั้ง โอ้โฮ กินข้าวยัง เอานี่ขนม เอานี่ไอ้นั่นไอ้นี่ห่มผ้าเสีย คนไม่รู้สึก
อืม
เพราะมันเหมือนมันได้ ร้อย
ใช่
มันได้เป็น ร้อย
ไม่ตื่นเต้น
ไม่ตื่นเต้น แต่ถ้าเกิดว่าได้บ้าง ไม่ได้บ้าง ได้บ้าง ไม่ได้บ้าง คนเราจะตื่นเต้น
อ่ะคราวนี้มีอีกการทดลองหนึ่ง
อา
คราวนี้ถ้ายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กับร้อยเปอร์เซ็นต์ล่ะแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใครจะ
โอเค อะไรตื่นเต้นกว่ากันอา
เอออะไรจะตื่นเต้นกว่ากัน
ถ้าจากฟังพี่หมอแพนงั้น ยี่สิบห้า ไหมครับ หรือว่า
ยี่สิบห้าเนี่ยปรากฏว่าพีคของกราฟเนี่ย
อือฮึ ครับ
มันจะสูงกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
สูงกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ อีก
แสดงว่าการที่ได้แต่ว่าไม่สูงเท่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่า
อ๋อ ไม่สูงเท่า ห้าสิบ อะฮะ
คุณรู้ว่าคุณเล่นเล่นเกมการพนันแต่คุณได้แค่หนึ่งในสี่อ่ะ
เอาโอกาสมี หนึ่งในสี่ มันก็ยังไม่เท่าไร
อืม ไม่มันไม่มัน
ยังไม่เท่าไรดังนั้น
มันไม่ exciting
ดังนั้น ห้าสิบห้าสิบ เนี่ย ลุ้นสุดมันสุดอืม
ลุ้นสุดมันสุด เพราะฉะนั้นมามามาตอบคำถามของคุณกิ๊กที่ว่าผู้หญิงของตาย
โอเค ทำดีสุด ๆ ของตายเมื่อ ร้อย เหมือน อื้อฮือ เปิดให้ตลอดเวลา
อืม
ไม่ตื่นเต้น
ไม่ตื่นเต้นก็เปรียบเหมือนการซื้อของ
กลายเป็นเหมือนกับว่าหยอดเหรียญได้หนม หยอดเหรียญได้หนม หยอดเหรียญได้หนม
ใช่
เฉย ๆแต่มันต้องออกบ้างไม่ออกบ้าง
ใช่
มันถึงจะแบบ
อืม
เฮ้ย อื้อฮือ อันนี้ถึงน่าลุ้น
ใช่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคือเกมการขายไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแบรนด์ดังๆ
ครับ
เขาให้คุณรอ
อา เข้าใจ อะฮะ
เขาให้คุณรอ
รุ่นนี้มี สองร้อย ใบ สามร้อย ใบหมดแล้วหมดเลยรีบจองเออ
ใช่ หมดเลย รีบจองเขาให้คุณรอแล้วรอรอต้องค่อยๆปล่อย
ค่อย ๆ ปล่อย แต่จริง ๆ แล้วเดี๋ยวสุดท้ายได้ทุกคน
<laughs> ถูกไหม
เออ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นนี่ก็คือนี่ก็คือ
อะฮะ
มันไปตกของการ gambling
โอเค อะ งั้นพอเข้าใจแล้วนะครับ เห็นภาพแล้วนะครับ ดังนั้นทำไมถ้าคุณเทอะไรใส่ไปให้คนตลอดเวลาเขาถึงไม่เห็นค่า ไม่ตื่นเต้น ไม่อะไรเลย เพราะว่าในทางสมองมีคำตอบแล้วตรงนี้
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดว่าผมพูดง่าย ๆ คือสิ่ง ถ้าเกิดว่าเป็นชีวิตคู่แล้วกัน สิ่งที่คนเราควรทำก็คือ หนึ่ง มันต้องทำตัวให้
คือถ้าจะถ้า
Unpredictable หน่อยไหมครับ?
อัน ใช่ถ้าถ้าในจุดของการเริ่มคบกัน
อา ครับ
คือผู้ชายผู้ชายที่ส่วนใหญ่จะทำให้ผู้หญิงติดเนี่ย
ครับ
เพราะผู้หญิง unpredictable
อา อะฮะถ้า
แล้วก็คิดว่า ฉันเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่จะ จัดการคุณได้
อา
คือผู้หญิงกำลังเล่นเกมการพนัน
อะฮะ
เข้าใจไหมคะ
โอเค ดังนั้นจะทำให้ใครติดเนี่ย บางทีมันต้องมีคำว่า Maybe
maybe เพราะฉะนั้น
Maybe จะได้บ้าง
maybe
ไม่ได้บ้าง ได้บ้าง
ใช่
ไม่ได้บ้าง อะฮะ
ใช่เพราะ maybe เนี่ยคืออาจจะ
อาจจะ
อาจจะเนี่ยมันมันเว้นมันเยอะ
ครับ มันก็จะทำให้คุณรู้สึกลุ้นและตื่นเต้นเวลาได้มาเจอ มาอยู่ มาคุยมาอะไรกับเรา
เพราะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นจุดที่ผู้หญิงเนี่ย crazy มากๆเนี่ยเวลาผู้ชายส่ง message มาแค่ ตอนเช้า
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ทานข้าวยังครับ
อะฮะ
แต่ปิดมโนเพราะว่าจะทำอะไรต่อ
อ๋อ คือถ้า แต่ถ้าเกิดว่าบอกมาเลยว่า เดี๋ยวตอนเที่ยงนี้จะไปหา เที่ยงครึ่งเจอกันที่นี่
เออเออ
ๆ ๆ ก็ ก็เฉย ๆ
เฉย
แต่ถ้าเกิดว่ามีให้ลุ้นเนี่ย ส่งมากินข้าวยัง
ๆเออ
วัน เมื่อไหร่จะว่าง อ
เออ
อันนี้มีใจมา
เออมันมันเป็นช่วงของการเริ่มต้นไง
มันได้ลุ้น
ใช่
ได้ลุ้นนะครับ ดังนั้นคนที่อยู่กันมานาน ๆ ก็ต้องทำตัวบางทีให้ หนึ่ง
อัน unpredict
อ่า อัน หนึ่ง unpredictable
แต่แต่จุดสำคัญของเอ่อผู้หญิงที่เป็น tiger mom
ครับ
จะต้องทำให้ผู้ชายเกรงใจ
เกรงใจด้วย
ค่ะ
นะครับ ก็คือว่าจริง ๆ ความรักเหมือนเกมเลยเนาะ ถ้าฟังอย่างงี้
ใช่มันคือเกม
มันคือเกมถ้ามี สอง คนน่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเรา ร เรา เขา control เรา ร เราก็เรียบร้อย
ใช่
อ่า แต่ถ้าเราสามารถ control เขาได้
อืม
นะครับ เขาก็ตามเราเหมือนกัน
ก็มันก็ตามเราเขาก็จะตามเราเพราะว่าคือเกมเกมของความรักเนี่ยถ้าใช้ไม่ถูกคนที่จะเดือดร้อนก็คือ
ตามเราเหมือนกัน อะฮะ
รุ่นถัดไป
อะฮะ
จะทำให้จะทำให้เกิดความเสียหายและรุ่นถัดไปก็จะเลียนแบบ
ครับ
ซึ่งทำให้
อืม ก็คือเหมือน เหมือนลูกเต้าเราเนี่ยแหละ ที่ที่
ใช่
ที่นั่นออกมานะครับ
เขาก็จะเขาก็จะ suffer นะคะ
นะฮะดังนั้นถ้าเกิดว่าอยู่กันมานาน ๆ แล้ว อ่า ถ้าเกิดช่วงแรก ๆ เอาสูตรนี้ไปใช้ ทำยังไงให้เขารู้สึกว่าคนคนเนี้ย Maybe อา แล้วก็อ่านทางไม่ค่อยออกนะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่กันมานาน
อืม
ๆ แล้ว ทำยังไง หนึ่ง ให้เขาเกรงใจเรานะครับ
อืมใจ ค่ะ
อ่า แล้วก็อย่างที่ สอง ก็คือทำตัวให้เขา unpredictable ก็คือเหมือนกับคาดเดาไม่ได้อะ อย่าไปใช้ชีวิตแบบ
ใช่
หก โมงอย่างงี้ ทุ่มหนึ่งอย่างงี้ สองทุ่มอย่างงี้ สามทุ่มอาบน้ำ สี่ทุ่มนอน เป็นเส้นตรงไปหมดไอ้ไอ้นี่มันก็ไม่ออกโดปามีนมันก็ไม่ spike ขึ้นมันไม่ spike ขึ้นมันก็เรียบ
ใช่มันมันไม่มันไม่ไปขึ้นใช่ ใช่
พอเรียบปุ๊บก็เดี๋ยวไปเจออะไรที่มัน
มัน
spike
มันก็ตื่นเต้นไปไปตื่นเต้น
มันก็ตื่นเต้นกับอีกคนหนึ่งเท่านั้นเอง เอาละพอเห็นภาพกันแล้วนะครับ ตรงนี้ในทางสมองมีบอกไว้แล้วคุณหมอเอางานวิจัยมาเล่าให้เราฟังด้วยนะครับอ่างั้นเดี๋ยวไอ้พวกสูตรตรงนี้เนี่ยในอนาคตผมได้เอ่อได้ข่าวว่าตอนนี้อาจารย์หมอแพนกำลังเขียน
อ่า Circle of Love
Circle of Love นะครับเป็นคอร์สเรียนคอร์สหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
จะบอกถึงอะไรบ้างครับ Circle of Love
คือตั้ง
ขอคร่าวๆสั้นๆสักนาทีสองนาที
ตั้งแต่คือ คืออยากจะอยากจะทำอันนี้ไว้ให้เด็กเด็กรุ่นใหม่
อ่าฮะ
ที่เอ่อพอพอเริ่มเข้าสู่ puberty
อ่าโอเคก็เริ่มมีประจำเดือนเริ่มมีอะไรอย่างงี้ครับ
ค่ะ จะได้รับรู้ว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงเพราะว่า
อือฮึ
มันไม่มีการสอน
ครับ
จะต้องต้องการให้ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายหรือรู้ว่าตัวเองไม่ใช่ผู้หญิงผู้ชาย
ครับ
ก็เรียนได้
ดูได้หมด
ดูได้หมด
ผู้ชายเรียนได้ไหม
ผู้ชายก็เรียนได้
เรียนได้เหมือนกันอะฮะ
คือวิธีการวิธีการก่อนที่จะ ตกหลุมหลุมรัก
อะฮะ
ในขณะที่ตกหลุมรัก
ครับ
และในขณะที่ต้องมีการแยกทางกันรักไปแล้วแล้วต้องแยกทาง
รักไปแล้วอาหรือว่าต้องแยกทางอะฮะ
อันนี้คือจะทำให้มันเป็น circle เพื่อที่จะให้คนที่อยู่ในวังวนตรงนี้มีการเตรียมตัว
อืม
พอเตรียมตัวเสร็จแล้วเวลา ไม่ได้อย่างที่หวัง
ครับ
จะไม่เสียใจมาก
อืมเหมือนซื้อประกันเลยเรางั้นเถอะงานนี้อย่างนั้นเลยเปล่าครับแบบว่าหรือว่ารู้เท่าทัน
รู้เท่าทัน
รู้เท่าทันทุก step ของความรักเลย
ถูก
อืมแล้วก็พอมันเกิดจุดนี้จะออกยังไงจะนั่นยังไง
เพื่อ ถูก ใช่ค่ะ
นะฮะ มาเป็น How to ข้อๆเป็น checklist เลยไหมอาจารย์หมอ
ใช่เพื่อ
มีแบบนั้นเลยนะฮะ
เพื่อที่จะให้ คนรุ่นใหม่หรือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยที่จะไปสร้างครอบครัวในอนาคตเนี่ย
ครับ
ทำให้เด็กรุ่นถัดไป เติบโตในครอบครัวที่แข็งแรง
คือเจริญเติบโตขึ้นมาเป็นพลังของสังคมได้
ถูกค่ะ
นะฮะแล้วก็พอเจอกันนี่มาเป็น test เลยไหมติ๊กเป็นข้อๆเลยใช่ไหมฮะ
เป็น test เลยค่ะ
นะฮะผ่านไม่ผ่านอะไรยังไง how to เลย
ใช่ how to เลยค่ะ
โอ้โหฟังแล้วน่าสนใจมากนะฮะอันนี้น่าสนใจมากแต่นี้คนที่ฟังอยู่ตายแล้วหมอฉันสามห้าสี่สิบดูได้ไหมคะงานนี้
ทำไมจะดูไม่ได้เพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณถ้าคุณคิดจะมีรักครั้งใหม่
อ่าอ่าฮะ
หรือคุณมีรักอยู่แล้วแล้วคุณจะ
หรือคาราคาซังอยู่มาอยู่ stage สาม
อ่า ใช่
ก็เอานี่เข้าไปดู
ไปดูซะเพราะว่า
แก้เลย
จะได้ตัดสินใจไม่จะได้ไม่ต้องมามามาแก้ปัญหาแล้วไปตกที่ลูก
นะครับ อ่าโอเค Love Cycle ใช่ไหม ฮะ Love Cycle อ่าติดตามนะครับหรือ
Love Cycle หรือ Cycle of Love
Cycle of Love ฟังแล้วยังสนใจเองนะฮะเดี๋ยวติดตามนะครับว่าคุณหมอแพนจะเอาคอร์สนี้ออกมาให้เราชมกันได้เร็วๆนี้เมื่อไหร่และเดี๋ยวจะแจ้งไปทาง club gig นะครับอ้าวงั้นวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์หมอแพนมากครับสวัสดีครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับความสนุกของ
สวัสดีค่ะ
Love Intelligence จะเป็นยังไงติดตามชมคลิปหน้าผมและอาจารย์หมอดรแพนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมโค้ชกิ๊กอนิศโอสถานุเคราะห์ครับผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์จากการที่เปิด club gig มานะครับแล้วก็มีผู้ปรึกษาในทาง ไลน์ แอดมานับหมื่นคน ตอนนี้โปรแกรม coaching ส่วนตัวที่หลายคนสอบถามมาว่าคืออะไรนะครับ coaching ส่วนตัวครับเป็นศาสตร์ในการใช้ unlock ในการแก้ปัญหานะฮะในกรณีที่คุณมีปัญหาชีวิตเยอะๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทั้งชีวิตทั้งความสัมพันธ์ความรักหรือแม้กระทั่งการงานนะครับการที่เรามองปัญหาอยู่เพียงคนเดียวอันนี้มันจะทำให้มองไม่ออกนะฮะปัญหาเป็น emotion นะครับบางทีมันไม่มี solution อยู่ตรงนั้นเราต้อง unlock มันด้วย emotion เท่านั้นและทัศนคติกับ attitude และความคิดใหม่ที่จะถูกปลูกฝังลงไปเท่านั้นที่จะช่วยคุณได้ในการที่ unlock ออกมาจากปัญหาตรงนี้ในกรณีที่ต้องการมาเป็นคู่คือ re-romance หลายท่าน อยู่กันมาห้าปีสิบปีความรักเริ่มจืดชืดจืดจางนะครับเราสามารถจะเข้ามาเป็นโปรแกรมคู่ทำให้ความรักครั้งนี้ของคุณที่ผ่านมายาวนานแล้วกลับมากระชุ่มกระชวยแล้วก็กลับมาเหมือนกับรักกันใหม่อีกหนึ่งครั้งบางทีมันไม่ใช่ปัญหาแต่ว่ามันเป็นการอะไรที่อยู่กันมานานแล้วรู้สึกเป็นกิจวัตรประจำวันรู้สึกชืดชานะครับมาปรับนะครับ set goal ใหม่ในชีวิต New Goal in Love นะฮะทำอย่างไรให้ชีวิตซาบซ่านขึ้น excitement ขึ้นสู้ซ่าขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่งคุณมีความรักที่มีปัญหามือที่สามเข้ามาสามารถจะเข้ามา ปรึกษากับทางเราได้วางแผนร่วมกันว่าจะเดินต่อกับชีวิตครั้งนี้อย่างไร การเข้ามาหาลักษณะ re-romance เนี่ยถึงแม้จะมาคู่กันแต่ต้องเข้าทีละคนนะครับในสถานที่เรามีที่นั่งรออยู่ข้างนอกหรือแม้กระทั่งจะไปเดินเล่นที่ห้าง เอ็มควอเทีย ที่อยู่ใกล้ๆเพียงสองร้อยเมตรนะครับหรือว่าจะรออยู่ในบริเวณที่เราจัดให้ก็มีทั้งทีวีมีสถานที่อีกมากมายที่คุณจะสามารถไปนั่งรอได้พอเข้าทีละคนแล้วสุดท้ายจะเข้ามาฟังสรุปกันทั้งสองคนเพื่อจะปรับแผนความรักครั้งใหม่ให้ก้าวเดินต่อไปอย่างเข้มแข็งมั่นคงแล้วก็สู้ซ่าซาบซ่านมากขึ้นกับ passion ครั้งใหม่จุดมันขึ้นมานะครับใครๆก็ทำได้และในกรณีที่คุณทั้งสองคนไม่สามารถจะคุยกันและปรับความเข้าใจกันได้ Re-Romance จะช่วยเป็นตัวกลางในการสื่อสารให้คุณมี communication ในสิ่งนี้นะครับต่างคนต่างสามารถจะพูดความในใจของตัวเองออกมาผ่านโค้ชนะครับและก็สามารถจะกลั่นกรองสิ่งเหล่านี้ออกมาเป็นเป้าหมายร่วมกันในอนาคตที่ทำให้ ชีวิตคู่ซาบซ่านขึ้นไปเป็น consult อีกประเภทหนึ่งที่เรารับอยู่และได้ผลมากนะครับถ้าใครสนใจโปรแกรม coaching one on one แม้กระทั่งเป็นโทรศัพท์หรือจะการจะมาพบเจอเป็นส่วนตัวนะครับ group coaching หรือจะ re-romance ที่มาเป็นคู่สามารถทักเข้ามาได้ใน inbox Club Gig หรือว่า ไลน์ at Club Gig ที่ผมส่งไปให้ข้างบนนี้และทุกปัญหาในชีวิตของคุณจะถูก unlock ออกไปเจอกันครับ
ความทุกข์ที่เกิดขึ้นอยู่ในใจ เหมือนไฟที่เผาใจเราคนเดียว ไม่ได้มีใครเข้ามาทุกข์กับเราด้วย เราต้องหาทางดับทุกข์ในใจของเราให้ได้ด้วยความคิดของเราเอง